Hi เราชื่อไอนะ วันนี้จะมารีวิวการฝึกงานที่ Tencent ภายใน Tencent มีบริษัทที่เรารู้จักกันนั่นก็คือ sanook.com และ วี ที วี นั่นเอง ฝึกงานที่นี่ได้ทำอะไรบ้างไปดูกัน ตัวไอเองเนี่ย ได้มาฝึกงานในตำแหน่งโซเชียลมีเดียของ sanook.com สิ่งที่ได้ทำคือนี่เลย ออกทำคอนเทนต์เพื่อนำมาลงบนโซเชียล และได้มีโอกาสทำรายการช่วงเอเชียที่หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นประสบการณ์การฝึกงานที่ฟินมาก สนุกมาก แฮปปี้มากๆ เพราะไม่คิดว่าจะได้ทำตรงนี้เลย อะไรที่ไม่เคยเกิดก็ได้เกิด อะไรที่ไม่เคยทำเลยสักนิดก็ได้ลองทำ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ฝึกงานที่นี่ เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีทางลืมอย่างแน่นอน และนอกจากการทำงานที่แฮปปี้แล้วจะขาดอะไรไปไม่ได้เลย นั่นก็คือของกิน eat กันแบบฉ่ำๆ eat กันแบบจุกๆ บอกเลยว่าฝึกงานที่นี่เนี่ย อิ่มอร่อยน้ำหนักขึ้นกันแน่ๆ สุดท้ายจะขาดอะไรไปไม่ได้เลย นั่นก็คือพี่ๆในออฟฟิศและเพื่อนที่ฝึกงานด้วยกัน น่ารักกันทุกคน enjoy กับงานกันสุดๆ จริงจังกันสุดๆ เป็นสาย support แบบช่วย support น้องฝึกงานคนนี้หน่อยได้ไหมคะ